หากเราย้อนกลับไปดูรากศัพท์ของคำว่าอิสลามในภาษาอาหรับจะพบความหมายมากมายที่หมายรวมถึง การยอมรับการยอมจำนนการเชื่อฟัง ความบริสุทธิ์ใจความสันติสุขปลอดภัย และความสงบ อิสลามคือการยอมรับและการเชื่อฟังโดยบริบูรณ์ คำว่าอิสลามในภาษาอาหรับวนอยู่ภายใต้ความหมายแห่งการยอมสยบการนอบน้อม การเชื่อฟังความบริสุทธิ์ใจความสันติสุขปลอดภัย หรือความสงบใจ เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใจความแตกต่างของการมีชีวิต และเหตุผลลึกๆของความทุกข์ยากลำบากในการใช้ชีวิต รวมถึงจะเข้าใจสิ่งถูกผิดและความทุกข์ทรมาน นอกจากเมื่อเราได้ศรัทธาต่อพระผู้อภิบาลผู้ทรงสร้างสรรค์ผู้ทรงบริหารจัดการผู้ทรงปรีชาญาณผู้ทรงยุติธรรมผู้ทรงสร้าง และผู้ครอบครองกรรมสิทธิ์เหนือสรรพสิ่งทั้งหลาย รวมถึงการเป็นอิสระจากการเคารพภักดีต่อสิ่งอื่นในทุกรูปแบบ และนี่คือความหมายที่หลายโองการของอัลกุรอานได้เน้นย้ำไว้ อัลกุรอานได้แจ้งแก่เราว่าใครก็ตามที่มุ่งเข้าหาอัลเลาะห์ด้วยหัวใจ และอวัยวะทุกส่วนของเขาและยอมนอบน้อม และศิโรราบแก่พระองค์ พร้อมกับปฏิบัติตามคำสั่งใช้ และคำสั่งห้าม แน่นอนว่าเขาได้ยึดสายเชือกแห่งความสำเร็จที่ไม่มีวันขาด ซึ่งเขาจะประสบกับความดีงามในทุกรูปแบบ ดูอัลกุรอานบทลุกมานโองการที่ 22 เพราะฉะนั้นอิสลามก็คือการเคารพภักดีโดยบริบูรณ์ต่ออัลเลาะห์และเป็นอิสระต่อการนอบน้อม และเคารพภักดีต่อสิ่งอื่น ส่วนมุสลิมก็คือผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจในการเคารพภักดีต่อพระองค์ เขาคือผู้ที่มีชีวิตอยู่ด้วยความสันติสุขภายในและเผยแพร่สันติสุขไปยังคนอื่นๆ รอบตัวเขา